อ่าตอนนี้พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ขอโทษครับ
โอ้ยแม่ตีผมทำไมเนี่ย
โอเค ต่อไปก็คือล้อมใช่ไหมอ่ะได้ล้อมไป ล้อม
เดี๋ยวคราวนี้จับเวลาให้
มีคนเลือก
โอเคพี่
ตา
นั่นก็เหมือนเดิมนะถ้าโอเคพี่พี่เปิดจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับจับไว้ก่อนนี่ก็เกินเกินไปจับไว้ก่อนเนี่ย
พี่แม็ก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เดินบ้างโอ้โห
จูงก่อนเลยจูงไว้ก่อนเลย
เฮ้ยอย่า
พร้อมพร้อมพร้อมป่ะพอวิ่งวิ่ง
พอแล้วไปพี่ ไม่มีใครรีบ
ใครมาตกปลาอยู่บนปลา
อ่าโอเคอ่ะโอเควิ่งเอ้ยนับแล้วนับแล้วนับแล้วเอาไม่นับอ่ะ
แล้วแล้วใครจะไปตกปลาเราจะดึงดิ
อ่าโอเคโอเควิ่งเลยวิ่งเลยอ่ะถ้าเกิดพร้อมแล้ววิ่งเลยพี่
พี่หาทำเลอยู่
โอเคตาม
น้
ไป
อ่าไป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 ดึง
ตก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 
ดึงดึงดึงไว้ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อนอย่าให้เขาไปไหนได้
เฮ้ยพี่แม็กไปไหนวะพี่แม็กไปตรงกูเร็ว
ไอ้อยู่นี่ไอ้อยู่นี่
เดี๋ยวเพิ่งตาย
เวลาดึงอ่ะเดินไปเดิน เวลาดึงกระชากแรงด้วยไอ้ยลงเหมืองอุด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 
อุ้ย
มันอุดไม่ได้ดันกลับเขาขึ้นแล้วเขาขึ้นแล้วอย่าอย่า
มันดักทางคนเองเนี่ยมันดักทางกันเองเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ไปพี่ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ไปแค่ไหนแล้วอ่ะรับรับยากันไฟไปก่อนครับพี่
เฮ้ยพี่แม็กพี่แม็กอย่าอย่า
โอ้โหพี่เชี่ยไม่กี่เหมืองก็ตายแล้วนะอ่ะจริงมันไปต่อได้นะ
แต่
ไม่ไปไม่ไปนี่นี่นี่พี่พี่พี่ไปไหนพี่ไปไหนพี่พี่อย่าเพิ่งตายพี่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 อย่าคิดสั้นพี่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 มานี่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 
เฮ้ยมันมีหลุมป่ะไม่มีหลุมป่ะมีหลุมป่ะ
พี่พี่พี่ยังมีคนที่เรารักอยู่พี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 ่อย่าคิดอย่างนี้พี่พี่พี่ no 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 no
มันห่วงมันไม่มีหลุมเลยมันไม่มีหลุมเลยแถวนี้
ไม่มีหลุมเลยอ่ะโอ้
ไม่ลั่นเลยขอโทษชิบหายแล้วฮิวฮิวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปโอเคเอาเทียมไม่โดน
โอ้พี่พี่เป็นไรพี่พี่เป็นไรพี่เป็นไรพี่พี่เป็นไรพี่พี่เป็นไร
เฮ้ยสปอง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 ด่วนสปองด่วนสปองไอ้เหี้ยสปอง ปอง
ไปไหนวะ
วางสปองเร็วเร็วเร็ววางสปองเร็วเร็ว
โอ้โห
โอ้โห
เยอะ
ไงชิบหาย
ดูจากสุภรัตน์ตายแต่แล้วไม่ต้องช่วยแล้วครับกูว่าตายสถานเดียวครับ
มันทำได้มันมันช่วยได้มันช่วยได้ ต่อต่อขึ้นมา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 
ต่อขึ้นมาไอ้เหี้ยไม่
โอ้ย
ไม่เป็นเลยไม่ได้ตายแทน
ยาฮิวยาฮิวยาฮิว
เราจะตาย
ยาฮิวยาฮิว
พี่แม่
เหี้ย
แล้วมึงอยู่ไหนไม่อยู่
มันสปองมาไอ้เหี้ย
อ่ะถามจริงมึงจะวางสปอนยังไงให้เขารอด
มันรอดได้มันรอดได้เชื่อผม
รอดยังไงก่อน
มันต่อขึ้นไปข้างบนได้ไอ้เหี้ยแต่เหมือนเมื่อกี้มันส้นตีนมากอะไอ้เหี้ย